สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอาจารย์บิ๊กเล่าเรื่องนะครับ วันนี้ผมจะขออนุญาตทุกท่านเล่าเรื่องอัปเดตสถานการณ์สงครามยูเครนนะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ สถานการณ์ยังคงคล้ายๆเดิมกับเมื่อเราอัปเดตเมื่อตอนที่แล้วก็คือกองทัพรัสเซียยังคงรุกคืบหน้านะครับในปฏิบัติการ Special Military Operation นะครับปฏิบัติการพิเศษทางการทหาร นะครับยังคงรุกคืบหน้าในทุกด้านของแนวรบนะครับโดยเฉพาะ แนวรบหลักนะครับก็คือแนวรบของเมืองโปครอฟนะครับและเมืองคอนสแตนติเนฟกานะครับ ซึ่งอยู่ในรัฐโดเนตสก์นะครับอยู่ใน มณฑลโดเนตสก์ของยูเครน นะครับแล้วก็อีกแนวรบหนึ่งนะครับซึ่ง ผมมองว่าเป็นแนวรบลวงนะครับก็คือแนวรบที่ซูมี่ นะครับซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของยูเครนขึ้นไปอีกทีอันนี้ยังมองว่าในสถานการณ์ในขณะนี้นะครับแนวรบซูมี่ยังเป็นแนวรบลวงนะครับไม่ใช่แนวรบหลักนะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงคิดว่า แนวรบโพครอฟสำคัญนะครับแล้วก็ ตัวใกล้ๆโพครอฟก็มีเมืองคอนสแตนติเนฟกาอยู่นะครับสองเมืองนี้เป็น2เมืองสำคัญนะครับโดยเฉพาะ เป็น2เมืองที่ทางยูเครนเขาเตรียมตั้งรับรัสเซียไว้นานแล้วนะครับมีการ สร้างบ้าน แปลงเมืองให้เหมาะกับการตั้งรับนะครับคือแนวของเมืองโพครอฟนะครับคอนสแตนติเนฟกานะครับคามาทอสก์แล้วก็สโลวานส์นะครับ 3-4 เมืองนี้นะครับเป็นเมืองแนวรับซึ่งทางยูเครนเขาวางแผนรับมือไว้นานแล้วนะครับ ทีนี้ทำไม เราต้องย้อนกลับมาดูนิดนึงนะครับว่าเป้าหมายในเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซียสำหรับ สงครามครั้งนี้คืออะไรนะครับรัสเซียเนี่ยบุกยูเครนครั้งนี้มีเป้าหมายหลักๆนะครับอยู่ 2 เรื่องด้วยกันนะครับก็คือเรื่องแรกนะครับยูเครนจะต้องเป็นกลาง ทางการทหารและการเมืองนะครับก็คือไม่ได้อยู่ข้างนาโต้นะครับจะต้องเป็นกลางไปตลอดนะครับห้ามเข้านาโต้เด็ดขาดนะครับ อันที่2ครับ ยูเครนจะต้องเลิกรังแกคนรัสเซีย นะครับหรือคนยูเครนเชื้อสายรัสเซีย ที่พูดรัสเซียนับถือศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ของรัสเซียแล้วก็ใช้ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของรัสเซียนะครับยูเครนต้องเลิกรังแกคนเหล่านั้นนะครับคือก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย คนรัสเซียหรือคนที่พูดรัสเซียในยูเครนเนี่ยถูกมองเป็นพลเมืองประเภท2ประเภท3เลยนะครับถูกรังแกแล้วก็ถูกกวาดล้างด้วยนะครับโดยเฉพาะทางสี่แคว้นที่รัสเซียผนวกไปแล้วเนี่ยก็ถูกกวาดล้างอย่างหนักนะครับ ทีนี้ เมื่อเป้าหมายของรัสเซียเป็นแบบนี้นะครับ ทาง รัสเซียเองก็ดำเนินการนะครับทำทุกอย่างเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายนะครับคราวนี้เนี่ยช่วงนี้เนี่ยก็มาถึงช่วงหัวเรียวหัวต่อนะครับก็คือในรัฐโดเนตสก์เนี่ย นะครับรัสเซียเนี่ย สามารถ บุกยึดนะครับไปจนถึงเมืองโพครอฟได้แล้วอันนี้โพครอฟสำคัญยังไงดูในแผนที่นะครับ โพครอฟเนี่ยเป็นเมืองที่เชื่อมโยงกับเมืองเดนิโปรทางฝั่งซ้ายของทุกท่านนะครับเมืองเดนิโปรเนี่ยเป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมของยูเครน นะครับเมืองนี้เนี่ย ถ้าลากเส้นจากเมืองเดนิโปรไปถึงเมืองโพครอฟนะครับตามเส้นที่ผมลากให้เห็นเนี่ยแล้วก็สี่เมืองตรงนี้เนี่ยจะเป็นแนวรับสำคัญ นะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่แตกนะครับยังไม่แตก คราวนี้เนี่ย ตัวเมืองโพครอฟเองเนี่ยจะเป็นเมืองที่ถ้าท่านสังเกตนะครับจะมีถนนที่เข้าเมืองอยู่หลายสายนะครับเข้าออกจากเมืองอยู่หลายสายถือเป็นศูนย์กลางในการกระจาย การขนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆในยามสงบเนี่ยก็เป็นศูนย์กลางในการขนส่งของภูมิภาคนี้นะครับอันเนี้ยตอนนี้เนี่ยรัสเซียเนี่ยสามารถล้อมเมืองโพครอฟไว้ได้แล้วจาก3ด้าน นะครับดูในเดี๋ยวจะเปิดให้ดูในภาพต่อไปนะครับ คือถนนที่เข้าสู่เมืองโพครอฟเนี่ยที่เราเห็นว่ามี 5-6 สายเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยรัสเซีย ปิดถนนไปได้แล้วนะครับ จาก 5 สายเนี่ยปิดไปได้แล้ว 3 สายหลักนะครับตอนนี้เหลือแค่ 2 สายก็คือสาย E50 ซึ่งมาจากทิศตะวันตกตรงมาจากเมืองเดนิโปรนะครับเข้าสู่เมืองโพครอฟอันนี้รัสเซียยังไม่ได้ปิดตายนะครับคือยังไม่ได้ยึดพื้นที่ตรงนี้นะครับอันนี้ แต่พื้นที่นี้ถูกโดรนของรัสเซียควบคุมได้นะครับคือน่านฟ้าของถนนเส้นนี้โดนโดรนของรัสเซียควบคุมไว้แล้วนะครับในขณะที่ทางตอนเหนือของโพครอฟครับถนนอีกเส้นหนึ่งที่เข้าสู่โพครอฟเนี่ย นะครับที่เห็นเป็นกรอบสีส้มนะครับอันนี้ รัสเซียเกือบจะยึดเมืองสำคัญที่คุมถนนเส้นนี้ได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถนน2สายที่จะส่งกำลังบำรุงเข้าไปสู่โพครอฟเนี่ย จะเริ่มตีบตันแล้วครับ จากความคืบหน้าของรัสเซียในช่วงนี้นะครับคาดว่าภายในสัปดาห์หน้าครับ หรืออีกไม่เกิน2สัปดาห์นะครับถนนด้านบนนะครับที่จะเข้าสู่โพครอฟจากด้านเหนือคงจะถูกล้อมปิดตายก็จะเหลือแค่เส้น E50 เส้นเดียว นะครับซึ่งตรงนี้จะทำให้เกิดหลุมโพครอฟนะครับก็คือรัสเซียก็จะใช้ แนวทางการ รบที่ผ่านมาคือล้อมเมืองไว้ทุกด้านเปิดช่องให้ส่งกำลังบำรุงได้ด้านเดียวแล้วก็ปิดประตูตีแมวครับใครก็ตามที่เข้าออกจากเมืองนะครับรัสเซียก็จะโจมตีโจมตีโจมตีเผาไปเรื่อยๆนะครับก็เป็น สงครามที่บทขยี้กำลังรบ อีกแห่งหนึ่งนะครับซึ่งโพครอฟเนี่ยสำคัญมากอย่างที่เห็นเมื่อแผนที่ที่แล้วนะครับก็คือถ้าเสียโพครอฟนะครับจะมีระยะทางจากโพครอฟไปเมืองเดนิโปรเนี่ยอีกแค่ประมาณ100กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองแล้วไม่มีเมืองใหญ่ไม่มีแนวรับ ที่ได้สร้างไว้ก่อนเนี่ยตั้งรับไว้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาส ที่พอเสียโพครอฟไปแล้วเนี่ยจะเสียเดนิโปรเนี่ยสูงมากนะครับ ที่สำคัญครับ4แนวรบหลักเนี่ยที่เป็น4เมืองหลักที่เป็นแนวรบสำคัญเนี่ยโพครอฟเนี่ยเป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางของการตั้งรับนะครับแต่ว่าเส้นถนนที่ออกจากโพครอฟไปยังคอนสแตนติเนียฟกาเนี่ยตอนนี้รัสเซียยึดถนนเส้นนี้ไว้ได้แล้วนะครับคือเส้นทางการส่งกำลังบำรุงจากทิศตะวันออกของโพครอฟไปยังเมืองคอนสแตนติเนียฟกาเนี่ยถูกปิดตายไปละดังนั้นเนี่ยคอนสแตนติเนียฟกาเองเนี่ยก็ถูกล้อมไว้แล้วนะครับถนนที่เข้าสู่เมืองคอนสแตนติเนียฟกาได้ก็มีเหลือเส้นเดียวก็คือเส้นที่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองคอนสแตนติเนียฟกานะครับซึ่งตรงนี้ทำให้สถานการณ์ของ2เมืองนี้ย่ำแย่มากเลยนะครับก็ดูกันต่อไปครับว่าโพครอฟกับคอนสแตนติเนียฟกาเนี่ยจะแตกเมื่อไหร่และใครจะแตกก่อนกันตอนนี้ไม่พูดถึงแล้วนะครับว่าจะไม่แตกนะครับตอนนี้นักวิเคราะห์ทุกสายเนี่ย เป็นคำถามว่าจะแตกเมื่อไหร่และใครจะแตกก่อนกันนะครับเพราะแต่ถ้า ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็มองว่าถ้าโพครอฟแตกก่อนนะครับยังไงคอนสแตนติเนียฟกาก็ไปแน่นะครับแต่ก็มองว่าถ้า เป็น ในแง่ของความสำคัญนะครับควรจะตั้งรับที่โพครอฟให้ได้เป็นหลักมากกว่าแต่ตอนนี้สถานการณ์ของโพครอฟเนี่ยถูกล้อมอย่างหนักนะครับก็ไม่แน่นะครับอาจจะตั้งรับไม่ได้นะครับแล้วก็พอเสียโพครอฟแล้วคอนสแตนติเนียฟกาไม่รอดแน่ครับ คงจะต้องเสียตามเป็นเมืองต่อไปนะครับคิดว่าภายในปลายเดือนสิงหาคมนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับปลายเดือนสิงหาคมเนี่ย แม้ถ้ายังไม่แตกนะครับถ้าโพครอฟยังไม่แตกคอนสแตนติเนียฟกายังไม่แตกเราจะเห็นข่าว ยูเครนเนี่ยสูญเสียจากการตั้งรับใน2เมืองนี้อย่างแรงนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยการตั้งรับในพื้นที่ที่รู้อยู่แล้วว่าจะต้องแพ้นะครับมันไม่คุ้มนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่ากองทัพยูเครนคิดยังไงอยู่นะครับถึงยอมที่จะเสียคนตั้งมากตั้งมายเสียอาวุธยุทโธปกรณ์ตั้งมากตั้งมายตั้งรับในเมืองที่ตัวเองก็รู้อยู่แล้วว่าตั้งรับไปเรื่อยๆไม่ได้ยังไงก็แพ้แน่นอนนะครับคราวนี้แนวรบอีกแนวรบหนึ่งครับก็คือแนวรบเมืองซูมี่นะครับ เมืองซูมี่เนี่ยอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนครับ เมือง ซูมี่ที่อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนเนี่ยมีพรมแดนติดกับรัสเซีย ก็คือในช่วงปลายปีที่แล้วถ้าจำกันได้นะครับยูเครนเนี่ยบุกรัสเซียเข้าไปในเมืองซุจจานะครับซึ่งอยู่ทางมุมขวาบนของแผนที่ที่ท่านเห็นอยู่บนหน้าจอนะครับเมืองซุจจาเนี่ยเป็นเมืองที่โดนรัสเซียโดนยูเครนนะครับโดนยูเครนยึดอยู่ประมาณ เกือบครึ่งปีนะครับในที่สุดรัสเซียก็สามารถผลักดันนะครับจากเดือนสิงหาคมไปจนถึงเดือนประมาณมีนาคมนะครับรัสเซียก็สามารถผลักดันกองทัพยูเครนออกจากเมืองซุจจาได้นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกองทัพรัสเซียก็รุกรบเข้ามาในเมืองของยูเครนนะครับทางตอน ตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนเนี่ยเพื่อที่จะขู่นะครับว่าจะตีซูมี่นะครับซูมี่สำคัญยังไงครับระยะทางจากซูมี่ไปเคียฟเนี่ยอยู่ที่ประมาณ311กิโลเมตรครับถ้าซูมี่แตกนะครับเส้นที่ดำๆที่ท่านเห็นเนี่ยระยะทางจากซูมี่ไปยังเคียฟเนี่ย นะครับมันเป็นเส้นที่ พูดกันตรงๆเลยนะครับว่ามันไม่มีเมืองใหญ่หรือว่าแนวป้องกันใดๆที่ยูเครนสร้างไว้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเอาจริงๆแล้วก็คือมันก็จะเป็นการรบทางราบนะครับยึดไปทีละพื้นที่คือทีละพื้นที่ไปจนถึงเคียฟนะครับแต่ตรงเนี้ย ยังมองนักวิเคราะห์หลายฝ่ายนะครับยังมองว่าแนวรบทางด้านซูมี่เนี่ยเป็นแนวรบที่รัสเซียเปิดขึ้นมาเพื่อที่จะ ดึงกำลังส่วนหนึ่งของยูเครนมาตั้งรับบริเวณนี้นะครับซึ่งก็ทำสำเร็จนะครับตอนนี้เนี่ย มีบางข้อมูลนะครับที่ผมไปเจอมาว่า ยูเครนเนี่ยส่งทหารประมาณ 50,000 คนนะครับเข้ามาตั้งรับอยู่ที่บริเวณซูมี่นี้นะครับเพื่อที่จะตั้งรับรัสเซียไม่ให้ยึดซูมี่ได้เพราะถ้ายึดซูมี่ได้เคียฟจะโดนจ่อคอหอยเป็นรายต่อไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยสถานการณ์ภาพรวมนะครับถ้า โพครอฟนะครับแตกนะครับอะไรจะเกิดขึ้นครับใน3เมืองคือคอนสแตนติเนฟกาคามาทอฟสโลวังส์นะครับจะวิกฤตทันทีเลยครับเพราะเส้นทางส่งกำลังบำรุงที่เคยส่งเชื่อมโยงกันระหว่าง4เมืองนี้เนี่ยมันจะไม่เชื่อมโยงอีกต่อไปนะครับแล้ว คอนสแตนติเนฟกาก็คงจะแตกตามมานะครับหลังจากนั้นรัสเซียก็คงจะผลักดันแนวรบนะครับทะลุไปยังเดนิโปรเพราะถ้ารัสเซียปิดเดนิโปรได้นะครับหมายความว่าสามารถที่จะ ยึดพื้นที่ระหว่างเดนิโปรกับชาโปริเชียได้นะครับและทางด้านใต้ของยูเครนนะครับซึ่งรัสเซียก็ รุกคืบขึ้นมา ทางตอนบนนะครับมายังเมืองชาโปริเชียจะง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเราก็อาจจะมาพูดคุยเรื่องแนวรบด้านนี้กัน คราวนี้สงครามครั้งนี้3 ปีครึ่งแล้วจะจบยังไงนะครับก็เริ่มมีการสันนิษฐาน ฉากจบของสงครามไว้หลายๆอย่างซึ่ง ในสิ่งที่ผมฟังมานะครับจากข้อมูลที่ผมรู้มาเนี่ยผมค่อนข้างจะเชื่อนะครับว่าสงครามนี้ไม่จบง่ายนะครับ คงไม่ใช่รบจบแล้วจบเลยนะครับก็คงจะต้องมีเฟส2เฟส3กันต่อไปนะครับโดยที่เฟส1นะครับก็คือจะจบเมื่อรัสเซียยึด4ดินแดนที่เขาผนวกรวมไปแล้วได้สำเร็จนะครับก็คือโดเนตสก์ลูฮันส์ อีกตัวหนึ่งเฮอร์ซันนะครับแล้วก็ตัวชาโปริเชียนะครับถ้า รบ ยึด แคว้น4แคว้นนี้ได้สำเร็จนะครับเฟส1ก็ถือว่าจบนะครับซึ่ง4แคว้นเนี้ยคงไม่เกินปลายปีนี้หรอกนะครับเพราะว่า ในสงครามที่ผ่านๆมาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเมื่อ แนวรับพังทลายนะครับการเสียพื้นที่จะเร่งตัวนะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็ดูกันนะครับว่าเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาที่3เดือนต่อจากนี้ไปเนี่ย การเสียพื้นที่ของยูเครนจะเป็นยังไงเมื่อเทียบกับเดือนพฤษภามิถุนาที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ยึด4แคว้นนี้ได้แล้วเนี่ยหากยูเครนยังไม่ยอมแพ้ยังไม่ยอมเจรจานะครับรัสเซียคงจะยึดเพิ่มนะครับก็คงจะยึด ทางฟากตะวันออกของแม่น้ำเดนิโปรนะครับหรือฝั่งซ้ายของแม่น้ำเดนิโปรเนี่ยไว้ซะทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ยูเครนทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำนะครับหรือพูดอีกวิธีหนึ่งก็คือฝั่งซ้ายของแม่น้ำเดนิโปรเนี่ยนะครับก็จะเป็น ถูกผนวกเข้าไปรัสเซียทั้งหมดรวมถึงโอเดสซาด้วยนะครับซึ่ง แคว้นต่างๆเหล่านี้ของยูเครนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วประชากรยังพูดรัสเซียอยู่ นะครับมีประชากรที่พูดรัสเซียเกิน 50% นะครับดังนั้นเนี่ย ยึดไปแล้วเรื่องก็คงจะมีน้อยนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นเฟส2ซึ่งก็น่าจะจบประมาณปลายปีหน้าปลายปี69นะครับเพราะอย่างที่บอกไปแล้วนะครับเมื่อกองทัพเนี่ยสูญเสียความสามารถในการรบแล้วเนี่ย การสูญเสียพื้นที่จะเร่งตัวนะครับก็คิดว่าปลายปีหน้านะครับยูเครนก็ คงจะถ้าไม่ยอมหยุดนะครับปลายปีหน้ายูเครนก็คงจะเสียฝั่งตะวันออกของ แม่น้ำเดนิโปรไปทั้งหมดนะครับแล้วหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับผมคิดว่าเคียฟก็คงจะถูกยึดครับ และหลังจากที่ยึดเคียฟแล้วเนี่ยเซเลนสกี้เองก็คงจะอยู่ไม่ได้ต้องลี้ภัยไปตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นที่ต่างประเทศ รัสเซียคงไม่ปกครองยูเครนในส่วนที่เหลือนะครับคงตั้งรัฐบาลหุ่นเชิดขึ้นมาเพื่อปกครองยูเครน นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ให้รัฐบาลหุ่นเชิดของยูเครนเนี่ยปราบความไม่สงบที่จะเกิดขึ้นแน่นอน นะครับที่จะเกิดขึ้นแน่นอนเพราะรัฐบาล พลัดถิ่นของเซเลนสกี้เนี่ยย่อมส่ง อาวุธกำลังบำรุงคนนะครับทำก่อการ นะครับเพื่อที่จะโค่นล้มรัฐบาล ที่เป็นหุ่นเชิดของรัสเซียแน่ๆนะครับดังนั้นเนี่ยสงครามครั้งนี้เนี่ยในเฟสหนึ่งเนี่ยที่ กำลังรุกรบกันอยู่ใน4แคว้นที่รัสเซียผนวกไปแล้วเนี่ยคงไม่เกินปลายปีนี้อันนี้พูดกันตรงๆเลยนะครับคงไม่เกินปลายปีนี้ส่วนอีก4แคว้นที่เหลือก็คง ไม่เกินปลายปีหน้านะครับผลมันสรุปออกมานะครับคือจริงๆถ้าตอนนี้ยูเครนฉลาดก็ควรจะยอมได้แล้วนะครับควรจะยอมได้แล้วควรจะยอมเสียแค่4แคว้นแล้วก็เก็บไอ้4แคว้นข้างบนไว้รวมถึงเซเลนสกี้ก็ไม่ต้องตั้งรัฐบาลพลัดถิ่น นะครับแต่ดูจากทรงแล้วก็ ทางยุโรปเนี่ยเขายอมแพ้ไม่ได้ครับ เพราะถ้ายุโรปยอมแพ้นาโต้ยอมแพ้เมื่อไหร่เนี่ย ไอ้สิ่งที่โม้ไว้มาตลอดนะครับว่าไม่มีใครในโลกนี้สู้กองทัพนาโต้ได้เนี่ยมันไม่เป็นจริงทันที นะครับแล้วอิทธิพลต่างๆที่เคยกดคนอื่นไว้มากมายเนี่ยมันจะเสื่อมสลายนะครับ ดังนั้นเนี่ย เดิมพันครั้งนี้จึงเป็นเดิมพันที่สูงมากนะครับว่านาโต้จะถอนตัวยังไงให้เหมือนไม่แพ้นะครับซึ่งตอนนี้ตัวอเมริกาเองเขามีทางถอยไว้แล้วนะครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนประธานาธิบดีและประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยพูดตลอดนะครับว่าสงครามนี้ไม่ใช่สงครามของเขามันเริ่มจากยุคไบเดน แต่พวกมาครงสตาร์เมอร์นะครับ ตัว Chancellor ของเยอรมันเมอร์สนะครับล้วนแล้วแต่สนับสนุนมาตลอดแล้วถ้าแพ้เนี่ยคนพวกนี้จะอยู่ไม่ได้ทางการเมืองนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องหนุนกันต่อไปแต่ว่าจะหนุนไปได้นานเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจสภาพอุตสาหกรรมของแต่ละประเทศซึ่งตอนนี้ยอบแยบเต็มทีนะครับถ้ามีเวลาจะมาคุยกันถึงเรื่องเยอรมันอีกสักทีนะครับว่าตอนนี้เยอรมันเนี่ยอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ2ปีหลังมาเนี่ยหดตัว นะครับลบ 0.6 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับดังนั้นเนี่ย โอกาสที่ ยูเครนจะพลิกเนี่ยไม่มีแล้วครับนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ขอ จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก็ค่อนข้างยาวนะครับก็พูดซ้ำไปซ้ำมากันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ว่า ในคลิปต่อไปนะครับเราก็จะมาคุยกันเรื่องยก2ของอิสราเอลกับอิหร่านนะครับว่าจะเป็นยังไงถ้ามีนะครับแล้วก็หลังจากจบยก2แล้วเนี่ยจะมียก3กันต่อไปไหมนะครับซึ่งตอนนี้เริ่มมีข้อมูลเข้ามาแล้วว่าใครทำอะไรอยู่นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ